อัดหรือยังอ่ะทุกคนอัดแล้วเนาะทุกคนจ๋าเราอยู่ตรงหลีเป๊ะยังยังไม่ถึงหลีเป๊ะตรงท่าเรือปากบาราไอ้มีฝรั่งด้วยทุกคนดูสิ ฝรั่งเขาจะไปขึ้นเรือกับเราไหมอะเราขึ้นเรือรอบเที่ยวบ่ายโมงกับ Akira speedboat ที่ดีที่สุดมีรถรับส่งจากหาดใหญ่มาที่นี่เลยนี่ต้นพวงครามแล้วก็เราเดินตรงท่าเรือกว่าเรือจะออกอีกสองชั่วโมงอันนี้อะไรอ่ะพี่จ๋าเอ้ยทำไมทำไมดอกมันสวยจังเลยเหมือนกับผึ้งเลยเนาะ อ๋อต้นปรงค่ะทุกคนนี่หาชาบูหอมมากเดินผ่านแล้วเราชอบร้านนี้มากเพราะทำเลทองทุกคนดูสิเราหายากนะที่จะเห็นรูปหัวใจสวยแบบนี้ ทำไมรูปหัวใจพี่ปลูกเก่งจังเลยเนาะ นี่ค่ะชาปูหอมกรุ่นแล้วเอาชาเขียวกับชาไทยหอมมากพี่จ๋าพี่เป็นคนพื้นที่แน่เลยใช่ไหมคนสตูลใช่ไหมแสดงว่าพี่ก็ต้องรู้คำขวัญประจำจังหวัดสตูลสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าว่ามาหน่อยสิจ๋า
สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ค่ะ
อ่ะสั้นๆเลยสตูลสงบ
ใช่ค่ะ สะอาด
สะอาด
ธรรมชาติบริสุทธิ์
ธรรมชาติบริสุทธิ์แล้วทำไมไม่เอาท่องเที่ยวใส่เข้าไปบ้างอะคำท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเพตราอุทยานแห่งชาติอาดังลังกาวีตะลุเตาของดีๆตั้งเยอะแยะแต่เขาไม่ไปใส่บรรจุอ๋อมันมีคำขวัญอันใหม่กับอันเก่าดิพี่
ใช่ค่ะใช่อันนี้อันใหม่
อันนี้อันใหม่เดี๋ยวอันเก่าเดี๋ยวเราค่อยบอกนะพี่จำได้ไหมอันใหม่อันเก่า
จำได้ค่ะ
ว่า
ตะรุเตาไก่ดำจำปาดะ
ตะลุเตาไก่ดำไก่ดำด้วยเหรอ
คนใจพระงามเลิศเชิด ไก่ดำค่ะมีไก่ดำ
เอ้าตะลุเตาไก่ดำไม่เห็นสัมผัสกันเลยกับไก่ดำตะลุเตาไก่ดำจำปาดะ
จำปาดะ
จำปาดะนี่เขามีเค้กจำปาดะเนาะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ที่ท่าเรือนี่คือชาปูค่ะทุกคนมาตะลุเอ่อมาหลีเป๊ะต้องมาขึ้นเรือที่นี่นะพี่นะทุกครั้งเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
จะต้องมาที่นี่เท่านั้นและชาปูทุกคนจำเอาไว้ตามรอยมานะก็ช่องของเราจะมีสองช่อง AroyDpaimod กับเอ่อไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบที่ไหนไม่ดีไม่อร่อยไม่แซ่บนะฮะแล้วที่ไหนที่พักดีเราก็จะบอกต่อค่ะเดี๋ยวเราจะไปพักที่ Castaway Resort ดังที่ยูทูบเบอร์คันแล่นไงเขาไปถ่ายมาเราต้องถ่ายได้มากกว่าเขาเพราะว่าเราถ่ายได้หลายคลิปเขาถ่ายได้คลิปเดียวแค่ไม่ถึงชั่วโมงเขาก็โพสต์แต่ของเรานี่สิบนาทีเราก็โพสต์ให้ชาวโลกรู้แล้วก็ถ่ายใหม่ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เดี๋ยวขากลับนะฮะเราอาจจะมาแวะชาปูอีกรอบนึงที่ก็หอมมากเลยทุกคนชาเขียว นี่เราชาเขียวค่ะเราขอดูดเลยได้ไหมพี่จ๋าหอมมาก อืม หืมหอม หอมอร่อยละมุนทุกคน นี่ฮะ นี่คือ ท่าเรือก่อนจะขึ้นไปหลีเป๊ะท่าเรืออยู่ตรงนู้นนะคนเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวเราหาเวลาหาร้านอาจจะหาร้านนั่งสบายๆหาแกงใต้ไหมมีแกงใต้ไหมทุกคน นะฮะนี่ฮะ ใครพักนี่ต้นแปลงล้างขวดอยู่ตรงนี้ทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งใครมาหลีเป๊ะต้องนึกถึง Akira speedboat บริการดีมากรับส่งถึงจากหาดใหญ่เลยทุกคนหาดยงหาดใหญ่นัดหมายโทรนัดแนะกันเลยแล้วก็ไปเที่ยวหาดใหญ่ในก่อนหรือจะหาดใหญ่นอกตลาดกิมหยงแล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็แวะชาปงชาปูชมวิวทิวทัศน์ก่อนจะข้ามเรือไปเกาะหลีเป๊ะพี่เคยไปหลีเป๊ะยัง
ยังค่ะ
เอาทำไมอ่ะ ใกล้เกลือกินด่างนะฮะทำไมถึงไม่ไปหลีเป๊ะเพราะอะไรไปเมื่อไหร่ก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเออเออเออแล้วเป็นไงบ้างล่ะไปกี่ครั้งไปกี่ครั้ง
ดีค่ะ ไปสองสามครั้งเองค่ะ
อ่าใช่ไหมเออแล้วอยู่ใกล้ๆไปเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ
ไม่ว่างทำงานค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วช่วงนี้ฝนตกไหมพี่
ตกบ้าง
ตกบ้างเนาะ
ค่ะ
แต่เห็นได้ข่าวว่าหลีเป๊ะเขาจะไม่ค่อยปิดนี่ไม่ปิดเกาะเนาะเปิดทุกฤดูนะ
ใช่ ค่ะ
ไอ้เราก็รีบมาเรานึกว่าเขาจะปิดเกาะ
หลีเป๊ะไม่ได้ปิดค่ะ
เพราะอะไร
แต่มีคลื่น
มีคลื่นบ้างแต่ไม่มีมรสุม
ใช่ ก็มีบ้าง
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางท่องเที่ยว
แต่ที่ดำน้ำไงเขาปิดมีโซนนอกโซนในเขาก็ปิดค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แหล่งแหล่งดำน้ำอ่ะเขาก็ปิด
แต่ว่าไปไปเที่ยวได้อยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่เขาก็มีแบ่งโซนไปเที่ยวได้
อ่าอ่าอ่า อ่าพี่มีสาขาเดียวเหรอชาปู
สาขาเดียวค่ะ
ตั้งชื่อเก๋เนาะชื่อก็เก๋มันเป็นร้านชาปูจำง่ายเลยทุกคน นะฮะของดีของจังหวัดสตูลนอกจาก เอ่อชาปูแล้วนอกจากจำปาดะแล้วมีอะไรอีกพี่เยอะแยะมากมายให้นึกเลยให้หนึ่งวินาทีคิดมา
ขนมค่ะขนมบุงาบุดะ
ขนมอะไร บุหงาบูดะ
ที่ตรงท่าเรือมีเยอะเลยค่ะ
ที่เขาให้ชิมเมื่อกี้อะนะ
ใช่ค่ะใช่เป็นสีขาวๆอันนั้นอ่ะค่ะ
อ่าทุกคน
แล้วก็ขนมผูกรักค่ะ
ขนมผูกรัก
อ่า
เป็นยังไงอะขนมผูกรัก
ก็เป็นเป็นเป็นโบค่ะ
อ๋อ
เป็นไส้มีไส้ปลาไส้ไก่ไส้สับปะรดตรงตรงท่าเรือเหมือนกันค่ะมีเยอะเลยอ่าตรงนั้นแหละ
อ่า จ้ะ อ๋อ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 
ไปดูได้เลยตรงนั้น
แล้วผลไม้ลองถ่ายทดสอบทดสอบผลไม้ประจำจังหวัด
จำปาดะไง <laughs>
ของว้าย เหรอเออเออเออแล้วถ้าเป็นต้นไม้ดอกไม้อ่ะ
ดอกอะไรอ่ะไม่ทราบนะ
อ่ะลองเดาให้พี่เดาเพราะพี่เป็นคนสตูลอาจจะใกล้เกลือกินด่างอีกครั้งหนึ่งอะไรดีพี่ลองทายมาสิ
เออใช่ใช่ เออไม่รู้จำไม่ได้
ชื่อเหมือนกับอำเภอหนึ่งของที่นี่ที่ดังๆอ่ะดอกอะไร
ดอกกาหลงนะคะ
ว้ายเก่งมากดอกกาหลงเก่งมากเลยนะฮะนี่หาชาปูแล้วก็ไบโฮสเทล นะฮะจะอยู่ติดกันเลยทุกคนจ้ะเมนูล้ำเลิศหลากหลายอยู่นะหลากหลายอยู่นะของพี่จะเน้นเมนูไม่กี่ร้อยอย่างใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> น่ารักมากเลยพี่ปูเนี่ยนี่หาทุกคน นี่นะฮะร้อนไหมร้อนก็ต้องแวะชาปูสิชอบต้นอย่างนี้จังเลยพี่ปลูกยังไงเนี่ย มีคนขอไปปลูกบ้างไหมเนี่ย
เอา มีค่ะมี
มีแต่เขาคงปลูกไม่ได้งามเหมือนพี่เพราะว่ามันมัน
ค่ะอันนี้มันปลูกนานแล้วค่ะเลยเป็นแบบ
เออมันก็อันนี้มีดอกด้วย
ใช้ใบมันปลูกค่ะ
ใบปักเนาะ
ใบปักลงไปแล้วมันก็อันนี้นานมากหลายหลาย
นี่ไม่กล้าขอเลยพี่เพราะมันงามมากเลย
เออ ค่ะ
เออคนเราต้อง ขอก็ไปทั่วไม่ได้หาทุกคนให้มันสวยงามแบบธรรมชาติจะไปตัด ไม่ได้หาต้องไปหาซื้อเองแล้วก็นะฮะนี่ถ้าตัดไปมันก็จะเสียทรงไงดูสวยมากเลยทุกคนนี่ฮะอยู่ตรงชาบูทุกคนต้องตามรอยมานะอ่าเดี๋ยวเราจะลุ้นกันฮะเราจะเดินข้ามเรือเดินทางโดยเรือนะฮะโดย Akira speedboat บริการดีมากเลยพี่เขารับตั้งแต่ถึงหาดใหญ่เลยหาดใหญ่ในมานี่แล้วก็ชั่วโมงกว่าก็จะถึงฮะแล้วก็จะไปดูมาลุ้นกันเนี่ยกำลังจะข้ามบ่ายโมงครึ่ง
ไปมาได้ยังเนี่ยจะกำลังจะลงใช่ไหม อ๋อบ่ายโมงครึ่งโอเค
ยังมีเวลาก็เลยมาเจอชาบูร้าน
ไปพักที่ออฟฟิศแล้วยังเดี๋ยวต้องไปพักที่ออฟฟิศแล้วค่ะนั่งสบายหน่อยอ่านั่งรอสบายสบายค่ะ
ออกกาแฟ ไปนั่งรอ สบายๆเนาะเออหาบริการดีมากอากิระพี่เคยได้ยินใช่ไหม Akira speedboat แล้วก็ Castaway Resort เคยได้ยินไหม
ค่ะได้ยิน
อ่าที่คันเล่นเข้าไปนั่นแหละเออทุกคนจ้ะ เราต้องบอกต่อสิ่งดีๆสิโอ้ยสวยงามมากเลยทุกคนจ๋า อ้ายมีรถสามล้อด้วยทุกคนนี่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  น่ารักมากโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้